สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Roblox นะครับ ใน map Blox Fruits นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำ หมัดมังกร V2 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรามาที่ เกาะธงผีนะครับธงโจรสลัดตัวใหญ่ๆนี่นะครับ ถ้าเรามาโลก 3 นะครับ จะมอง มาทางซ้ายนะครับ จะเห็นรูปธงโจรสลัดใหญ่ๆ เกาะนี้นะครับ พอเรามาถึงเกาะนี้เนี่ย จุด NPC ที่จะไปซื้อเนี่ยจะอยู่ทางขวามือในกรงล้อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ใครที่ ไม่มีผลปีศาจที่บินได้ก็ กระโดดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะบินไปเลยนะครับ จะอยู่ที่กรงล้อทางด้านขวานี่นะครับ นี่นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อว่า อุซอสนะครับ ให้เราเข้าไปคุยนะครับ สำหรับเพื่อนที่เพิ่งมาใหม่ๆนะครับ มันจะ ให้เราไป หาลูกไฟก่อนนะครับ อันนี้ผมเคยหาลูกไฟมาแล้วนะครับ มันก็เลยให้ซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหา ลูกไฟกันนะครับ ว่าหายังไงนะครับ สำหรับเงื่อนไขนะครับที่จะใช้นะครับก็คือต้องเป็นหมัดมังกร V1 Mastery 400 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ มีลูกไฟมาแลกกับมันนะครับเดี๋ยวผมพาไปหาลูกไฟนะครับ ลูกไฟก็จะอยู่ด้านขวามือนี่นะครับ ให้เรากระโดดลงมามันจะอยู่ทางขวามือนะครับ จะอยู่ตรงที่สุสานเยอะๆนี่เลยนะครับ ให้เราเข้ามาข้างในนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่กับ NPC ชื่อ Dead King ตัวนี้นะครับ ให้เราไปคุยกับ NPC นะครับ แล้วก็กดแน่นอนไปนะครับ แล้วมันก็จะให้เราสุ่มของนะครับ ให้เราซื้อตัวบนนี้นะครับ แต่สังเกตว่ามันจะสุ่ม ตอนนี้ผมได้แฟกเมนต์มานะครับ มันจะสุ่มได้ประมาณ 8 ครั้งหรือ 10 ครั้งเนี่ยแหละครับ เราสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ลูกไฟนะครับ กดแน่นอนไป กดสุ่มบน แล้วก็กดซื้อนะครับ รอบนี้ได้เงินนะครับ กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ลูกไฟนะครับ ได้ของอย่างอื่นมันจะไม่เอานะครับ จะเอาลูกไฟอย่างเดียวนะครับ 50 บน ได้เงินนะครับ ได้แล้วนะครับ รอบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นไฟดวงนี้นะครับ ให้เราไฟดวงนี้นะครับไปแลกนะครับ ไปแลกกับ NPC ตัวที่อยู่ในกรงล้อเมื่อกี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปแลกนะครับ ปิ้วบินไปเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราได้มาแล้วนะครับ ลืมบอกไปนะครับสำหรับ bone นะครับ bone ก็คือ item ตัวนี้นะครับ item กระดูกตัวนี้นะครับ bone เราสามารถหาได้จาก monster ในเกาะนี้เลยนะครับเวลาเราตีไปแล้วมันจะ drop นะครับ ตีตัวไหนก็ได้นะครับตีไปเรื่อยๆเลยแล้วมันจะ drop แล้วก็ในการเสี่ยงดวงเนี่ยมันจะใช้ทีละ50 bone นะครับก็คือมันจะลดไปเรื่อยๆ แล้วถ้าสมมุติว่าเราสุ่มครบแล้วเรายังไม่ได้ลูกไฟนะครับ ยังไม่ลูกไฟแบบนี้นะครับ มันจะสุ่มได้อีกทีต่อเมื่อครบ2ชั่วโมงแล้วนะครับให้เรามาสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ลูกไฟลูกนี้แล้วนะครับเราก็มาคุยกับ NPC เลยนะครับ กดพูดคุยไปนะครับ มันก็จะบอกว่า หมัดมังกร V2 เนี่ยจะขายในราคา3ล้านเบลีนะครับแล้วก็ 5,000 fragment นะครับให้เพื่อนๆเตรียม เงินไว้3ล้านเบลีก็ 5,000 fragment ด้วยนะครับก่อนที่จะมาซื้อแล้วเราก็กดเรียนรู้ไปนะครับ โอเคแล้วในสุดเราก็จะได้หมัดมังกรมานะครับนี่นะครับ และไอตัวลูกไฟก็ยังอยู่นะครับลูกไฟนี้เราสามารถไปเสกบอสต่อได้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการหา หมัดมังกร V2 นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะ ทำกันได้นะครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ